ซึบ ปั๊บอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเช่นเคยครับ ถึงคิวของโค้ชทีมของอังกฤษครับ วันนี้เรามาพรีวิวรอบชิงชนะเลิศของศึกยูโรปาลีกนะครับ เดี๋ยววันนี้มียูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ไปด้วยเลยนะครับสองถ้วยเล็กกับถ้วยกลางของฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจัดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปติดตามด้วย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับ เราเริ่มกันที่ยูโรปาลีกเลยครับ ต้องใช้คำว่าเป็นสองทีมที่ผลงานในลีกเนี่ยคือสุดติ่งกระดิ่งแมวไม่ได้ติ่งบนด้วยครับ เป็นติ่งล่างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สิบหก ครับ ส่วนสเปอร์เองอันดับ สิบเจ็ด ตอนนี้นี่ นอกจากชิงบอลถ้วยแล้วยังกระเสือกกระสนกันว่า ใครจะอยู่ติดบ๊วยได้มากที่สุดนะอู้สภาพในลีกเนี่ยแย่จริงๆครับ แต่ในเมื่อได้ชิงของทางยูโรปาลีกเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขอันดีเลยครับสำหรับผู้จัดการทีมทั้งสองทีมเพราะอย่าลืมว่าศึกยูโรปาลีกเองนี่ใครได้แชมป์ได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะมันคือโอกาสที่จะทำให้ผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมยังอยู่ในเก้าอี้ต่อไปครับทั้งรูเบน อโมริมแล้วก็ทางอังเก้ครับเราเริ่มกันที่ความพร้อมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเออลืมไปครับคู่นี้เองเนี่ยกลับไปชิงที่ มาเมสที่แอตเลติกบิลเบาเหมือนเดิมนะครับในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือวันที่ ยี่สิบสอง บ้านเรานะครับก็ว่าจัดกันไปเช่นเคยเสียอย่างเดียวครับเตะตีสองแหมจะซอดแจ้งหรือเปล่านะ <laughs> ค่อยลุ้นกันอีกทีครับเรามาดูความพร้อมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองสภาพทีมณเวลานี้เกมรุกกับแผงมิดฟิลด์แดนกลางไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับสามตัวหน้าบูโน่เฟอร์นันเดสเมสันเมาส์รัสมุสฮอยลุนเอยมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างคอบบี้ไมนูอูกาเต้คาเซมิโลอามัดเดียโรแพทริกดอกูหรือแม้กระทั่งตัวอื่นๆที่เป็นใช้คำว่าสาย support อย่างทางคริสเตียนอีริกเซนเองก็พร้อมนะลุคชอก็กลับมาได้นะครับก็ถือว่าเกมรุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในช่วงที่ตัวครบแต่ดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยปัญหาหลักๆเขาคือเกมรับครับเกมรับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยืนพื้นแฮร์รี่แม็กควายช่วงนี้ค่อนข้างพร้อมครับแต่ตัวที่เล่นร่วมกับแฮร์รี่แม็กควายในช่วงก่อนหน้านี้หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นมาไทเดริกเอยและทางเลนนี่โยโร่ครับล่าสุดโยโร่เองเนี่ยลงเจอกับนัทเวสต์แฮมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วยูไนเต็ดแพ้เวสต์แฮมไป ศูนย์สอง เนี่ยโยโร่เองอ่ะมีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ official สโมสรณเวลานี้วันที่ทำคลิปเลยเนี่ยคือ official สโมสรเองก็ ยังไม่ได้แจ้งอาการอย่างชัดเจนครับว่าโยโรเนี่ยมีปัญหาอะไรแต่ ถ้าดูจาก detail หรืออาการบาดเจ็บของโยโรเองเนี่ยเขาน่าจะมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกระตุกหลังขาฝั่งซ้ายครับคือซึ่งจะบอกว่ามันเป็นอาการที่ถ้าโดยปกติอาการแบบนี้ไม่ได้หนักมากแต่ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นซึ่งมันเหลืออีกประมาณแค่ไม่ถึงสิบวันครับจากวันนี้เนี่ยเหลืออีกแค่ประมาณ เจ็ดแปด วันก็ต้องดูครับว่าโยโรเองเนี่ยจะสามารถลงได้หรือเปล่าเพราะดูจากอาการบาดเจ็บโอกาสที่จะเป็นตัวสำรองยังพอมีครับแต่สตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงอาจจะยากนั่นหมายความว่ารูเบนอโมริมเองอาจจะต้องใช้ทางลุคชอแฮร์รี่แม็กควายหรือแม้กระทั่งนาเซอร์มาซาอุยครับมายืนเป็นเซนเตอร์แทนแล้วก็มีตัวสอดแทรกซึ่งไอตัวสอดแทรกเนี่ยช่วงหลังลงตัวจริงบ่อยนั่นก็คือทางวิกตอร์ลินเดเลิฟคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัญหาเกมรับเนี่ยคือแต่ละนัดเนี่ยลงไม่เหมือนกันสักนัดครับเพราะว่ามาไทเดลิกหายเจ็บกลับมาเจ็บอีกอ่าโยโรฟอร์มกำลังดีเจ็บอีกเจ้าหนูเฮเว่นที่เล่นได้ดีก่อนหน้านี้ก็เจ็บยาวๆเลยครับเดี๋ยวต้องดูครับคือสามตัวหลังเนี่ยใครดีแม็กควายลูกชอซ้ายแล้วก็ขวาเป็นมาซาอุยไหมเออเพราะถ้าเป็นลินเดเลิฟนี่แฟนยูไนเต็ดนี่คิดหนักเลยครับเดินถอยของเรานี่ <laughs> เหนื่อยนะครับส่วนผู้รักษาประตูก็ยังเหมือนเดิมครับทางโอนาน่าก็ผอมเฝ้าเสาเรียบร้อยครับเพราะว่าบายินเดียในช่วงสุดสัปดาห์ที่ลงมาเจอกับเวสต์แฮมผลงานก็ไม่ดีครับกลายเป็นว่าผู้รักษาประตูนี่เลือกไม่ถูกไม่ใช่ว่าดีทั้งคู่นะ <laughs> หนักพอกันทั้งคู่ครับสภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ราวๆประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเกมรับเดี๋ยวก็ต้องดูครับว่าวันนั้นเองเนี่ยรูเบนอโมริมจะเลือกยังไงส่วนของทีมคู่ปรับเลยครับท็อตแนมทอตสเปอร์ครับสเปอร์เองในนัดล่าสุดที่ผ่านมาแถวบ้านเรียกโดนเหมือนกัน <laughs> พวกเขาเปิดบ้านพ่ายให้กับคริสตัลพาเลซไปศูนย์ประตูต่อสองครับคือกลายเป็นว่าคู่ชิง คาบ้านด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วสกอร์เดียวกันเลยครับของทางสเปอร์เองเนี่ยข่าวดีของพวกเขาเลยคือแผงเกมรับแล้วก็สภาพร่างกายค่อนข้างดีครับหลายๆตัวที่กลับมาไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนโมโรเมโรมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเองผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอก็กลับมาริมเส้นฝั่งซ้ายที่ สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว อ่าสเปนเซ่นะหรือแม้กระทั่งอูเดกี้เดี๋ยวก็ต้องเช็คครับส่วนแบ็คขวาเองเนี่ยเปโดปาโรก็กลับมาครับสามตัวกลางเนี่ย ถามว่ามีปัญหาหรือเปล่าหลักๆเลยก็คือเจแมดดิสันเนี่ยแหละครับเพราะว่าเจแมดดิสันเนี่ยสรุปแล้วคือเป็น เอ ซี แอล ครับเอ็นไขว้หัวเข่าขาดโอกาสที่จะกลับมายากเลยครับเพราะว่าจากรายงานของ Tottenham Hotspur เองเจแมดดิสันเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์นะครับนั่นหมายความว่าฤดูกาลหน้าเลยครับจะได้เจอเขาอีกทีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ต้องยอมรับว่าสเปอร์ไม่มีตัวที่เป็น character เจมแมดดิสันเลยในมานั่งสำรองครับเพราะแมดดิสันเองเขาคือมิดฟิลด์เบอร์แปดแดนกลางของแท้และเล่นเป็นเบอร์สิบต่ำสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษทำประตูได้บ่อยครั้งนี่ถือว่าคือแมดดิสันมันคือบรูโน่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะมันคือบรูโน่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วบอลระบบของทางสเปอร์เองเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยใช้บริการแมดดิสันในทำการทำเกมค่อนข้างบ่อยส่วนตัวอื่นๆที่ที่จะบอกว่าเป็นตัวสำรองแล้วลงมาทดแทนมันทดแทนไม่ได้ครับมิดฟิลด์คู่กลางไม่ว่าจะเป็นอ่ะดันแอชชีเกขึ้นมาบ้างโรดิโกเบนทากัวก็สามวันดีสี่วันไข้หรือแม้กระทั่งดาวรุ่งที่น่าจะทดแทนได้ก็ดันไปเจ็บเอกอย่างลูคัสเบิร์กวาวคือเบิร์กวาวเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยลงแทนตำแหน่งแมดดิสันบ่อยครั้งแต่กลายเป็นว่าตำแหน่งนี้นี่เจ็บคู่เลยครับคราวนี้ก็อยู่ที่อังเก้แหละครับว่าจะเลือกใครเพราะว่าถ้าเป็นมิดฟิลด์คู่กลางต่ำเลยก็เป็นปาป้ามาตาซากับอิซูมาแล้วมีอาชิเกที่คอยขับเคลื่อนหรือเป็นทางโรดิโกเบนทากัวถ้ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะตามจริงตัวมิดฟิลด์ที่เล่นสายสดได้มีเมกกี้โมอยู่ก็น่าจะพอพอประคองได้แต่มันอยู่ที่ว่าอังเก้จะเลือกใช้ระบบไหนส่วนสามตัวหน้าเนี่ยคือเดจานคูรูเซฟสกี้เนี่ยกลับมาแล้วแต่ผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ตัวยืนพื้นของเขาเลยก็น่าจะเป็นมาร์ตี้เตลนะแล้วก็มีชื่อของซอนฮึงมินครับเพราะว่าซอนฮึงมินเองเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้เขาเรียกว่าลงมายืดเส้นยืดสายนะ <laughs> ในช่วงนาทีที่ห้าสิบแปดแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้มากเท่าไหร่ครับส่วนตัวอื่นที่ที่น่าจะเป็นความหวังไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซเลนเก้ก็พร้อมครับเบอร์นานจอห์นสันก็พร้อมริชาลิสันก็พร้อมนะพอเรามาดูจากสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็ย่องยอมรับเลยครับว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าพวกเขาชนะเจ็ดสเปอร์ชนะห้าเสมอสามแต่ว่าครับในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาแมนยูโดนทุกนัด <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะคือแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือคิดหนักเลยครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดครับสเปอร์สามารถชนะได้ถึงสี่เสมอได้แค่นัดเดียวนั่นหมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดในช่วงสองปีหรือปีกว่าที่ผ่านมายูไนเต็ดไม่ชนะสเปอร์เลยนะแล้วพอเรามาดูรายละเอียดของเกมเนี่ยคือเราต้องยอมรับเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถานการณ์ลำบากกว่าเพราะว่าเกมรับเนี่ยขนาดฟูฟูเนี่ยยังมีปัญหาเลยแล้วเกมรับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องใช้ชุดสองหรือเป็นการ rotation ตำแหน่งต้องดูว่าจะเป็นยังไงส่วนแดนกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองฝากความหวังไปที่บรูโน่ค่อนข้างเยอะครับส่วนตัวรุกอย่างอามัดเดียโรหรือกานาโชเองก็พอได้แต่การทำประตูของกองหน้าตัวเป้าเราที่เป็นปัญหาเรื้อรังมานานมากๆอย่างลัสบุตฮอยลุนเนี่ยแหละครับก็หวังว่าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสร้างผลงานได้ดีส่วนสเปอร์เนี่ยถ้าดูจากความพร้อมตัดแมดดิสันออกไปแมสเปอร์เองดูพร้อมกว่ายูไนเต็ดค่อนข้างเยอะเซตเกมรับผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างวิคาริโอ คริสเตียนโรเมโร มิกกี้ฟานเดอร์เฟน ด้านซ้ายมีสเปนเซ่ อุริกี้ ปาโร คู่กลางถ้าสเปอร์นะ เลือกใช้มิตซูมากับปาป้ามัตตาซาเนี่ย แมนยูจะยิ่งเหนื่อยครับ เพราะว่าถ้าอังเก้จัดเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยใช้ฮาร์ดแมนสองตัวยืนต่ำอย่างปาป้ามาตาซากับบิซูมาเนี่ย เกมหน้ากรอบเขตโทษของสเปอร์จะแน่นขึ้น แต่ถ้าอังเก้เลือกแค่ตัวเดียว อ่าอันนั้นเนี่ยยูไนเต็ดยังจะพอมีโอกาสเปลี่ยน speed เกมได้ ซึ่งด้วยรายละเอียดของเกมครับ รูปแบบการเล่นของอังเก้เองการ check line ในช่วงหลังไม่ได้สูงมาก แต่การขึ้นริมเส้นซ้ายขวาของเบอร์นานจอห์นสันเอยหรือแม้กระทั่งนักเตะที่มาใหม่อย่างมาติเตลเนี่ยทำให้มิติเกมรุกของทางสเปอร์ค่อนข้างหลากหลาย ซอนฮึงมินตัวสอดแทรกดีครับ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยมี สอง แบบให้เลือกเลยไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซเลนเคหรือแม้กระทั่งริชาร์ลิซอน ใหญ่แข็งแรงยิงคม ก็ต้องโซเลนเค เข้าไว เข้าฮอตดี ก่อกวนดีก็ต้องริชาร์ลิสัน คือพอพอเราพันอย่างเงี้ย คือสเปอร์เนี่ยมันดูดีกว่า แต่เรื่องของเรื่องถ้าให้ฟันธงเนี่ย ยังไงก็ต้องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เพราะผู้บรรยายเป็นแฟนยูไนเต็ดครับ ฟันธงอย่างเป็นกลางครับ เขาเรียกว่ากลางโอลด์แทฟฟอร์ด ยูไนเต็ด น่าจะยันเสมอแล้วไปดวลลูกจุดโทษกันนะ เออคือ คือความคงเส้นของทั้งสองทีมเนี่ยต้องยอมรับครับว่ามันมัน มันเหมือนฟุตบอลโยนเหรียญครับ วันไหนโยนเหรียญถูกวันนั้นก็ชนะไป feel นั้นเลยครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันอีกทีครับ คู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เจอกันสนุกแน่นอนครับ ชิงบนผืนแผ่นดินสเปนครับ ที่บ้านของทางแอตแลนติกบิลเบายูไนเต็ดได้เปรียบนะ เพราะเคยไปเล่นที่บิลเบามาก่อน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเขาเรียกว่าข่มได้ครับ ส่วนผลจะสกอร์จะเป็นยังไง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ ลองพิมพ์มาได้ครับ คู่นี้เหมือนกันครับ มีแจกเสื้อช่องของทาง อีซ้าย Studio สาม ตัว ทายผลคู่นี้เลยครับว่าใครจะเป็นแชมป์ยูโรป้าลีกนะครับ ก็ถือว่าให้กำลังใจครับ คู่นี้นะฟันธงไม่ได้จริงๆ อย่างที่ผมบอกครับถ้าให้ผู้บรรยายฟันธงก็ฟันธงอย่างเป็นกลางเชียร์แมนยูก็ต้องแมนยูอยู่แล้วนะ แต่แต่ใจมันหวั่นซะเหลือเกินนะ คราวนี้เราข้ามไปที่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างดีกว่าครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เป็นหนึ่งทีมจากอังกฤษครับที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นคือเชลซีเจอกับทางเรอัลเบติสนะครับ คู่นี้เนี่ยชิงกันที่อา วาสลาโซโอ้ยอ่านยากเหลือเกินประเทศโปแลนด์ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่คู่นี้ชิงในช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนเหมือนกันนะครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม คือต้องยอมรับว่าทั้งสองทีม full option ครับเชลซีเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บในชุดที่ใช้ในปัจจุบันของทางมาเลสกาเองแทบจะไม่มีปัญหาเลยครับ ตัวอื่นพร้อมหมดนะ พาเมอร์ เนโต ซานโช มาดูเอเก้ นิโคลัส แจ็กสัน คู่กลางอย่างราเวียกับไคเซโดในช่วงหลังเล่นดีครับ เกมรับชาโรบาโคเวลยืนแน่น โรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูที่เฟ้อฟ้าสุดๆ ช่วงหลังก็ผลงานดีเฉยเลยอาอาจจะมีหวือเหวอบ้างแต่ก็ไม่ค่อยมีความผิดพลาดส่วนบุคคลส่วนมากก็โดนตามธรรมชาติซะส่วนใหญ่ ซึ่งเชลซีเองจะบอกว่าโฟกัสกับถ้วยนี้ก็ประมาณหนึ่งครับ เพราะว่า ในพรีเมียร์ลีกเองนัดล่าสุดเนี่ยพ่ายให้กับนิวคาสเซิลแต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่จะรุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ถือว่าเชลซีค่อนข้างพร้อมครับส่วนเบติสเองนัดล่าสุดเองเนี่ยพวกเขาทำได้แค่เสมอ นะเบติสเองเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับทางโอซาซูน่าไปซึ่งผลงานในลาลิก้าสเปนเนี่ยจะบอกว่าอืมเบติสลุ้นพื้นที่ยุโรปแบบจริงจังถ้าดูจากคะแนนเองเนี่ย ก็พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำเพราะว่าด้วยคะแนนของพวกเขาเองแล้วฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยคือกว่าจะชนะได้แต่ละนัดเนี่ยเบติสเองก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะเพราะว่าอย่าลืมว่าของตัวหัวตารางของทางลาลิก้าสเปนเองหลายๆทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางพวกอ่าแอตเลติโกมาดริดแอตเลติกบิลเบาเบียริวก็ก็แทบจะไม่ค่อยสะดุดเลยแต่เบติสก็ยังถือว่ามีโอกาสครับเพราะว่าของลาลิก้าสเปนเองเนี่ยยังเหลืออีกสามนัดและทุกวันนี้เบติสเองอยู่อันดับที่หกตามบียาริวอยู่สามคะแนนแต่เซตาบิโก้ก็จี้ตูดขึ้นมาก็ถือว่าลุ้นได้ถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะสำหรับเบติเบติสครับก็ไม่น่าเชื่อครับว่าผลงานในฤดูกาลนี้นี่สุดยอดจริงๆครับซึ่งสภาพความพร้อมของเบติสเองหลายๆตัวเนี่ยคือใช้คำว่าอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นอาตัวสำรองอย่างโรเซลโซมีอัลเมดาพวกเซตมานั่งตัวจริงหลักๆอย่างแอนโทนีซานโตสอิสโกเปาโบฟอร์นาวคาโดโซเปาโบกาเซียคือคือเบติสเองน่ะ ค่อนข้างเขาเรียกว่าตัวสำรองกับตัวจริงเนี่ยไม่ได้คุณภาพต่างกันมากแต่ปัญหาของเบติสเลยคือสภาพทีมในการเล่นเกมรับและกำศึกมาค่อนข้างเยอะเนี่ยแหละครับเพราะว่าคือเบติสเองเนี่ยพอเล่นบอลถ้วยด้วยแล้วทีมเพิ่งขยับ squad ของนักเตะขึ้นมาการได้นักเตะอย่างแอนโทนีซานโตสมาคือถือว่าผลงานดีแต่ปัญหาของเบติสคือเสียประตูทุกนัดจริงๆไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่เจอเอสปันยอนยังโดนเจอโอซาซูน่าโดนในอ่าอ่าเขาเรียกว่า semi-final ของทางยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ที่เจอกับฟิออเรนติน่าก็โดนคือในลาลิก้าเองเนี่ยเจอทีมตกชั้นอย่างบายาโดริดเจอกิโรนาคือโดนหมดอ่ะคือคือกลายเป็นว่าเกมรับของเบติสเนี่ยมีปัญหาชัดเจนเกมรุกเองเนี่ยมันแล้วแต่วันเลยครับในช่วงหลังเนี่ยถ้าเราได้ติดตามเบติสจริงๆจะเห็นเลยครับว่าระบบเกมรุกของเบติสเองมีการขึ้นบอลจากริมเส้นค่อนข้างหวือหวาแล้วเล่น open play จากการ cross ได้ดีแต่ พอเจอกับเชลซีเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเกม open play ของเบติสที่ใช้ในการ cross เล่นกับบอลอังกฤษธรรมชาติที่เล่น hard man และคู่เซนเตอร์โคเวลอย่างชาโรบา รวมถึงผู้รักษาประตูอย่างโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยคือผู้รักษาประตูของอังกฤษกับของอาสเปนเนี่ยข้อหนึ่งที่มันต่างเลยเนี่ยคือการออกมาตัดลูกกลางอากาศ เพราะอย่าลืมว่าเบติสเองเนี่ยใช้อาเดียน แล้วอาเดียนเองเนี่ยจะบอกว่าเป็นเป็น character ผู้รักษาประตูที่ที่สายปักหลักซะส่วนใหญ่ ไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่จะออกมานอกนอกกรอบเขตโทษบ่อยๆ หรือออกมาตัดบอลกลางอากาศบ่อยๆเพราะเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเชลซีดูดีกว่า เชลซีในช่วงหลังสมทุนของสมดุลของระบบแผงมิดฟิลด์ดีครับ การขึ้นบอลริมเส้นโดยเฉพาะแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างมาร์คูคูเรย่าบ้างละการเอาไคเซโดไปเล่นขวาแล้ว invert เข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง ปรับมาเล่นเป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง ของทางมาเลสกาในช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าทำให้เชลซีดูดีขึ้น ส่วนริมเส้นซ้ายขวานี่ มีไว้วางใจได้บ้างครับ มาดูเอเก้ถ้าวันมานี่มาหายเปโดเนโตยังต่อเนื่องเจดอนซันโชแล้วแต่อารมณ์เลยครับ หน้าเป้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันเอง นัดล่าสุดอาจจะโดนใบแดงก็จริงครับ แต่ในเวทียุโรปก็ต้องยอมรับว่าแจ็กสันเองเล่นได้ค่อนข้าง ไม่โดนกดดันมากเท่าไหร่ คู่นี้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นเชลซีได้แชมป์ก็มีสูงครับ เพราะต้องยอมรับว่าเบติสเอง พอมันขึ้นมาเร็วอะแล้วการเจอเกมใหญ่แบบนี้แล้วนักเตะเล่นชุดเดิมๆ นัดล่าสุดที่เจอโอซาซูน่ามีการ rotation ก็จริงครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเอาตัวจริงลงมา เพราะว่าเอาเกือบเอาตัวไม่รอดนะ ก็ต้องต้องต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลย โอกาสที่เชลซีสำหรับคู่นี้นี่ฟันธงอย่างเป็นกลางครับ สิงห์บลูเชลซีครับ โอกาสแชมป์ของทางยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ โอเค ก็ถือว่าวันนี้ก็จัดไปเต็มข้อครับสำหรับยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ เดี๋ยว เอฟ เอ ครับแอสตันไอไม่ใช่แอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์เดี๋ยวจัดให้เช่นเคยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่เข้ามา ถ้าชอบการวิเคราะห์ก่อนเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามแล้ว อย่าลืมทายผลสกอร์คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางสเปอร์ด้วยนะครับ มีของรางวัลแจกเช่นเคยครับ สาม ตัวกับเสื้ออีซ้าย Studio รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะ สามารถเข้าไปตอบคำถามที่คลิปของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำหรับคู่นี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครับผม